สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หลังจากที่ที่เจอพี่หนิง เอ็มก็ได้เคลียร์ปัญหา แล้วก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดไป สิ่งที่คิดผิดเชื่อคำผู้ชาย ทั้งๆที่มีคนเตือน ครอบครัวก็เตือน แต่ก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาสร้างฝันขึ้นมาให้ ไม่ว่าจะว่าร้ายพี่หนิง หรือบอกว่าครอบครัวเขาไม่ชอบพี่หนิง หรือพาไปหาญาติหาผู้ใหญ่ที่ที่ทำให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูด แต่และเขาก็บอกว่าเขาจะช่วยในคดีนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาไปเขาแค่พูดว่าก็ไปสู้กันเองแล้วกัน คนที่ช่วยเอ็มนะตอนนี้คือพี่หนิง ที่เข้าใจและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์กับคนที่เชื่อใจใครบางคนมากเกินไปทำให้กลับมาทำลายตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เอ็มเคยได้ยินพี่หนิงพูดว่าเป็นพ่อที่ดีให้ได้สักครั้ง จากการกระทำของเขาในครั้งนี้ เอ็มคิดว่าเขาไม่น่าจะดูแลใครได้ในชีวิตของเขาเลย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ